สวัสดีครับ
Top point
Top point koh tao.
เกาะเต่า
Amazing view.
Amazing view เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวข้างบนกัน ไป เดี๋ยวพาไปเบิง แต่ตอนนี้นะครับ เราจะได้หนึ่ง drink นะ ก็เป็นนี่นะครับ หนึ่ง drink ก็เป็นเครื่องดื่มอัดลมนะ น้ำเปล่า เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวกัน ทางขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ โอ้ย เดินชนไม้นิดนึง ทางขึ้นประมาณนี้ ขึ้นไปเลย ไป เดี๋ยวไปดูกันว่าวิวมันจะเป็นยังไง ว้าว โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะตกพอดี เพื่อนเอ้ย ดูทางขึ้น นี่คือวิว ว้าว อันนี้ชั้นแรกนะครับ วิวดูชั้นแรกนะ เราไปดูวิวนู่นอีก ขึ้นไปอีก นู่นครับ อันนี้มีนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวซึ่งเป็นต่างชาติมา ทั้งคนไทย โอ้ ฮัลโหล
มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ
นี่น่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่า
เจ้ายิ้มหยัง เจ้ายิ้มหยังดูนี่ คนไทยบ่นี่ <laughs> เอาเด้อ ปลายฟ้า ให้เขาพายาง บ่เครียดบ่ขมบ่จ่มอีหยัง ระหว่างทาง อ้ายมีความสุขหลายๆ บ่ให้มีความสุขจั่งใด งามกะด้อเบิ่งแน่นี่ มาเด้อ มาเที่ยว